สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา แหล่งรวมข้อมูล ข่าวสาร และการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับโลกคริปโต การเงินและเศรษฐกิจดิจิทัล ถ้าเพื่อนๆชอบการอัปเดตที่เข้มข้น มาพร้อมการวิเคราะห์ที่เจาะลึกกว่าข่าวทั่วไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญในวงการนี้ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่อาจเปลี่ยนเกมการลงทุนของคุณไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข่าวใหญ่จาก Ripple ซึ่งได้ประกาศอย่างเป็นทางการผ่านแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิม เกี่ยวกับงานประชุมประจำปีที่สำคัญที่สุดของบริษัท นั่นก็คือ Ripple Swell 2025 งานนี้จะจัดขึ้นที่มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเดือนพฤษภาคม 2025 และถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของเวที ที่รวบรวมทั้งผู้นำในวงการคริปโต ผู้บริหารสถาบันการเงิน ธนาคารระดับโลก ตลอดจนผู้กำหนดนโยบายทางการเงินจากหลายประเทศ Ripple Swell คืออะไร ก่อนอื่นมาลองทบทวนกันสักนิดว่า Ripple Swell คืออะไร และทำไมถึงสำคัญทั้งกับบริษัท Ripple และกับผู้ถือเหรียญ XRP ทั่วโลก Ripple Swell จัดขึ้นครั้งแรกในปี 2017 จุดประสงค์คือเพื่อสร้างเวทีให้ผู้นำด้านการเงิน เทคโนโลยีบล็อกเชน และการชำระเงินระหว่างประเทศได้มาพบปะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมในอนาคต ในหลายปีที่ผ่านมา เวทีนี้ถูกใช้เป็นจุดประกาศวิสัยทัศน์และความร่วมมือครั้งใหญ่ของ Ripple ไม่ว่าจะเป็นการจับมือกับธนาคารพาณิชย์ระดับโลก บริษัทโอนเงินระหว่างประเทศ ไปจนถึงการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ที่ใช้เทคโนโลยี RippleNet และเหรียญ XRP ดังนั้นทุกครั้งที่ Ripple Swell ถูกจัดขึ้น นักลงทุนและผู้ถือ XRP จึงจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ Ripple จะประกาศความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ใหม่ๆ ซึ่งอาจมีผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของราคา XRP และการยอมรับในระดับสากล ปี 2025 ทำไมถึงสำคัญยิ่งกว่าเดิม ปีนี้ Ripple Swell ถูกจับตามากเป็นพิเศษด้วยเหตุผลหลายประการ 1. ช่วงเวลาที่ตลาดคริปโตเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจาก Bitcoin ETF ได้รับการอนุมัติเมื่อปี 2024 ตลาดก็เริ่มมองไปที่คริปโตตัวอื่น รวมถึง XRP Ripple เองก็กำลังต่อสู้ในเชิงกฎหมายและการกำกับดูแลในหลายประเทศ ซึ่งผลลัพธ์จะมีผลต่อการยอมรับ XRP ในฐานะโครงสร้างพื้นฐานด้านการเงิน 2. การย้ายเวทีกลับมาสู่มหานครนิวยอร์ก เมืองนี้ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางการเงินของโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับในระดับสถาบัน การจัดงานในนิวยอร์กส่งสัญญาณว่า Ripple ต้องการดึงดูดความสนใจจากทั้ง Wall Street และผู้กำหนดนโยบายสหรัฐ 3. กระแสการยอมรับคริปโตในเชิงนโยบาย ปี 2025 เป็นปีที่หลายประเทศเริ่มออกกฎหมายเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างจริงจัง งาน Swell จึงอาจกลายเป็นเวทีที่ Ripple ใช้ในการประกาศแนวทางใหม่ ในการทำงานร่วมกับรัฐบาลและธนาคารกลาง ผู้เข้าร่วมและหัวข้อที่คาดว่าจะหยิบยกขึ้น แม้ Ripple จะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมด แต่จากประสบการณ์ในปีก่อนๆ เราสามารถคาดเดาได้ว่า หัวข้อที่จะหยิบยกในปีนี้น่าจะประกอบด้วย 1. อนาคตของการชำระเงินระหว่างประเทศ Cross Border Payments Ripple มีเป้าหมายในการแทนที่ระบบ SWIFT บางส่วน งานนี้อาจมีการอัปเดตว่า ธนาคารหรือสถาบันใดบ้างที่เริ่มใช้ RippleNet อย่างจริงจัง 2. CBDC และการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับเอกชน หลายประเทศกำลังทดลองใช้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือ CBDC Ripple มีโครงการนำร่องกับธนาคารกลางในหลายประเทศ เช่น บราซิล ฮ่องกง และบางประเทศในยุโรป งาน Swell อาจเปิดเผยความร่วมมือใหม่ๆ ที่ทำให้ XRP เข้ามาอยู่ในระบบการเงินดิจิทัลของรัฐ 3. กฎหมายและการกำกับดูแล หลังการต่อสู้คดีระหว่าง Ripple กับกลตสหรัฐ SEC ผู้เข้าร่วมตลาดต่างจับตาว่า Ripple จะปรับกลยุทธ์อย่างไร งานนี้อาจมีการพูดถึงกติกาใหม่ของตลาดคริปโต และวิธีที่ Ripple จะเดินเกมในสหรัฐ และภูมิภาคอื่น 4. ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับสถาบันการเงิน ในหลายปีที่ผ่านมา Ripple เคยประกาศความร่วมมือกับ Santander SBI Holdings MoneyGram ปีนี้ตลาดคาดหวังว่าจะมีการเปิดตัวพาร์ทเนอร์ใหม่ โดยเฉพาะธนาคารใหญ่ในสหรัฐหรือยุโรปผลกระทบที่คาดว่าจะมีต่อ XRP คำถามใหญ่ที่สุดสำหรับนักลงทุนคือ แล้วงาน Ripple Swell จะทำให้ราคา XRP ไปทางไหน ด้านบวก ถ้ามีการประกาศความร่วมมือครั้งใหญ่กับธนาคารหรือรัฐบาล ราคา XRP มีโอกาสได้รับแรงซื้อทันที การยืนยันว่ามีสถาบันการเงินระดับโลกใช้งาน RippleNet อย่างจริงจัง จะสร้างความเชื่อมั่นว่าการใช้งาน XRP นั้นมีกรณีใช้จริง Real Use Case หากงานเป็นเพียงการพูดคุยเชิงวิสัยทัศน์ โดยไม่มีการประกาศเชิงรูปธรรม ราคาของ XRP อาจไม่ได้รับแรงหนุนมากนัก แต่ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ Ripple ในฐานะผู้นำอุตสาหกรรม ด้านลบถ้าตลาดคาดหวังสูง แต่ไม่มีการประกาศข่าวใหญ่ อาจเกิดแรงขายจากการผิดหวัง หรือถ้ามีประเด็นด้านกฎหมายใหม่ๆ ที่กระทบ Ripple โดยตรง อาจกดดันราคาในระยะสั้น Ripple Swell กับความหมายต่ออุตสาหกรรมการเงิน สิ่งสำคัญคือ งาน Swell ไม่ได้เป็นเพียงงานของ Ripple เท่านั้น แต่ยังสะท้อนทิศทางของทั้งอุตสาหกรรมคริปโต และฟินเทคในภาพรวมสำหรับธนาคาร Swell เป็นพื้นที่ทดลองมองอนาคตว่า การชำระเงินจะเปลี่ยนไปอย่างไรสำหรับผู้กำหนดนโยบาย งานนี้ให้เวทีพูดคุยถึงกติกาใหม่ของโลกการเงินดิจิทัลสำหรับนักลงทุนคริปโต เป็นจุดสังเกตว่า Ripple และ XRP จะเดินไปในทิศทางไหน ดังนั้นการจัดงาน Ripple Swell 2025 ที่นิวยอร์กจึงถือเป็นสัญญาณที่มีความหมายทั้งในเชิงสัญลักษณ์ และเชิงยุทธศาสตร์ มันคือเวทีที่ Ripple จะสื่อสารต่อตลาดการเงินโลกว่า Ripple และ XRP พร้อมจะมีบทบาทในเศรษฐกิจดิจิทัลแห่งอนาคต ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นข่าวดี หรือข่าวที่กดดันในระยะสั้น แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ Ripple Swell จะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่นักลงทุน และผู้ถือ XRP ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดที่สุดในปีนี้
หลังจากที่เราเพิ่งพูดถึงข่าว Ripple Swell ซึ่งถือเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการคริปโต และสะท้อนให้เห็นว่าการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ของบริษัทใหญ่ ๆ นั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์ หรือเครือข่ายเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ และความเชื่อมั่นในระดับโลกอีกด้วย และเพื่อให้ภาพรวมของโลกคริปโตสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้เราจะไปต่อกันที่ประเด็นดราม่าใหญ่ ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงในวงการ นั่นคือ การออกมาแขวะแรงของปีเตอร์ชิฟที่พุ่งเป้าใส่ทอมลีแห่ง Fundstrat และไมเคิลเซลเล่ CEO ผู้กุมบังเหียน MicroStrategy ฉากหลังของดราม่าจากเพื่อนสู่คู่หูอาชญากร เรื่องนี้เริ่มต้นจากโพสต์บนโซเชียลมีเดียของทอมลี ซึ่งได้แชร์ภาพเซลฟี่ร่วมกับไมเคิลเซลเลอร์พร้อมคำบรรยายสั้นๆว่า Bitcoin และ Ethereum เป็นเพื่อนกัน โพสต์ดังกล่าวถูกตีความในทันทีว่า เป็นการส่งสัญญาณสำคัญว่าทอมลีเริ่มให้ความสำคัญกับ Ethereum มากขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้ เขามักถูกมองว่าเป็นสายบิตคอยจ๋ามาตลอด แต่แทนที่จะเป็นโพสต์ที่แสดงถึงมิตรภาพในวงการ กลับกลายเป็นเชื้อไฟให้ปีเตอร์ชิฟเข้ามาเหน็บแรง ด้วยการพิมพ์คอมเมนต์สั้นๆ แต่แสบสันว่า ไม่ใช่เพื่อน แต่คือคู่หูในองค์กรอาชญากรรม ซึ่งการเปรียบเปรยครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีทั้งตัวบุคคล และตัวสินทรัพย์ดิจิทัล อย่าง Bitcoin และ Ethereum ไปพร้อมกันเลยปีเตอร์ชิฟนักวิจารณ์ตลอดกาลของ Bitcoin ก่อนอื่นต้องบอกว่าปีเตอร์ชิฟไม่ใช่คนใหม่ในวงการคริปโต เขาเป็นที่รู้จักมายาวนาน ในฐานะนักวิจารณ์ตลอดกาลของ Bitcoin และเป็นหนึ่งในผู้ที่ยืนหยัดสนับสนุนการลงทุนในทองคำเหนือกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลใดๆ ชิฟมักมองว่า Bitcoin ไม่มีมูลค่าที่แท้จริง เขามองว่ามันไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเงินได้จริง และบ่อยครั้ง เปรียบเทียบว่า Bitcoin เป็นเพียงฟองสบู่ที่รอวันแตก ดังนั้นการที่ทอมลีกับไมเคิลเซลเลอร์ซึ่งถือเป็นสองบุคคลที่มีอิทธิพลสูงในตลาดคริปโตมารวมตัวกัน ก็เหมือนเปิดช่องให้ชิฟปล่อยหมัดเด็ด เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของสองสายหลักในวงการ ฝั่ง Bitcoin Maximalist นำโดย Michael Saylor ฝั่ง Ethereum Believer ที่เริ่มโดดเด่นมากขึ้นอย่างทอมลี เบื้องหลังคำแขกของชิฟคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงไม่นาน เมื่อบริษัท Bitmine Technologies ซึ่งทอมลีมีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับการโอน Ethereum จำนวน
1,255 Ether คิดเป็นมูลค่าราว 201 ล้านดอลลาร์ การโอนครั้งนี้ทำให้ BitMine มียอดถือครอง Ethereum เพิ่มขึ้นเป็นกว่า 2.126 ล้าน Ether หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 9.24 ล้านพันล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่คือจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเป็นการพลิกเกมของทอมลี ที่จากเดิมเคยพูดถึงบิตคอยน์เป็นหลัก มาสู่การแสดงบทบาทชัดเจนขึ้น ในฐานะผู้สนับสนุน Ethereum Treasury และโพสต์เซลฟี่กับ Michael Saylor จึงถูกตีความว่าเป็นเหมือนการบอกสาธารณะว่า Bitcoin กับ Ethereum สามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันเสมอไป แต่แน่นอนว่าสำหรับปีเตอร์ชิฟแล้ว นั่นไม่ต่างอะไรจากการรวมตัวของผู้ต้องหา ที่กำลังจับมือกัน สร้างความเสียหายให้กับผู้ลงทุน ฝั่งตรงข้ามไมเคิลเซเลอร์กับการกุมบังเหียนบิตคอยน์ในขณะที่ทอมลีกำลังหันเหไปหาศักยภาพของ ethereum ทางฝั่งไมเคิลเซเลอร์ยังคงมั่นคงในฐานะ Bitcoin Evangelist บริษัท MicroStrategy ภายใต้การนำของเขา ถือครอง 638,460 BTC คิดเป็นมูลค่ากว่า 73,555 ล้านดอลลาร์ ณ ราคาปัจจุบัน โดยมีราคาซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ 73,880 ดอลลาร์ ต่อ BTC ข้อมูลนี้ทำให้ MicroStrategy มีกำไรเกือบ 56%ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมาก เมื่อเทียบกับความผันผวนของตลาดที่ผ่านมา กลยุทธ์ของเซลเลอร์คือการสะสมบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง โดยมองว่าบิตคอยน์คือทองคำดิจิทัลที่เหนือกว่าทองคำจริง และแน่นอนว่าความเชื่อแบบนี้ก็ขัดแย้งกับปีเตอร์ชิฟโดยตรง ที่ยืนยันมาตลอดว่า ทองคำจริงเท่านั้นที่มีคุณค่า ทำไมดราม่านี้ถึงสะเทือนตลาด แม้การแขกของชิฟจะดูเหมือนเป็นเพียงการปล่อยคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดีย แต่สำหรับนักลงทุนแล้ว มันสะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกเชิงอุดมการณ์ในตลาดคริปโต ฝั่งหนึ่งเชื่อว่าบิตคอยน์คือที่สุดของสินทรัพย์ดิจิทัล อีกฝั่งหนึ่งเริ่มเชื่อว่า ethereum มีศักยภาพเชิงระบบนิเวศที่กว้างกว่า ส่วนฝั่งตรงข้ามทั้งหมด คือผู้ที่ปฏิเสธคริปโตโดยสิ้นเชิงอย่างปีเตอร์ชิฟ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการถกเถียงเชิงทฤษฎี แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อกระแสเงินลงทุนด้วย เพราะสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่เอง ก็ต้องเลือกว่าจะจัดสรรพอร์ตไปทางไหนสำหรับบิตคอยน์การที่มีบุคคลอย่างไมเคิลเซลเลอร์คอยหนุนบัง ยังคงสร้างความมั่นใจว่า นี่คือสินทรัพย์ที่องค์กรขนาดใหญ่สามารถถือครองได้ในระยะยาว ส่วน Ethereum ก็ได้รับแรงหนุนจากการพัฒนาเทคโนโลยี เช่น Proof of Stake การขยายตัวของ Layer 2 และการที่บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง BitMine เข้ามาถือครองในระดับมหาศาล แต่สิ่งที่ปีเตอร์ชิฟพยายามเตือนอยู่เสมอ ก็คือความผันผวนและการไม่มีมูลค่าที่แท้จริงของคริปโต ซึ่งถ้ามองในแง่ความเสี่ยงแล้ว ก็เป็นคำเตือนที่นักลงทุนไม่ควรมองข้าม ดราม่านี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงการถกเถียงเล็กๆ ระหว่างผู้มีชื่อเสียง แต่แท้จริงแล้วมันสะท้อนภาพใหญ่ของตลาดคริปโตในปัจจุบันว่ายังคงเต็มไปด้วยความแตกแยก ความไม่ลงรอย และการตีความที่ต่างกันอย่างสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาบิตคอยน์ผู้เชื่อในอนาคตของ ethereum หรือผู้ปฏิเสธคริปโตอย่างสิ้นเชิง สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้ตลาดคริปโตยังคงเป็นพื้นที่แห่งการถกเถียง และที่สำคัญคือเป็นสนามลงทุนที่เต็มไปด้วยโอกาส และความเสี่ยงควบคู่กัน และนี่คือทั้งหมดของข่าวที่ 2 ซึ่งต่อเนื่องจาก Ripple Swell ที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพใหญ่ของวงการคริปโตที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับ การลงทุนในคริปโตย่อมมีความเสี่ยงสูง ช่องของเราไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้ใครลงทุนแต่อย่างใด แต่ต้องการนำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และการวิเคราะห์ เพื่อให้ท่านผู้ชมใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเท่านั้น และสำหรับคลิปนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดี see you next time bye bye ครับผม